ไรแล้วก็
เคยเคยเห็นเคยเห็นเคยเคยเห็นตาบอดเคยเห็นตาบอด
น้อง
ที เอส คนนี้เอา perk แบบ เอา perk ที่ไม่ที่ไม่ใช่ เอ่อเอา perk เอา perk อันนั้นมาเอา perk ซ้ายมาอย่างเดียวไม่อัพขวาเลย
เราไม่ได้เอาไทยมา โอเค อยู่บนเรือจ้า
เขา ก็เขาจุกโหดไงเขาจุกเป็นไงถ้าตาบอดเนิร์ฟไอ้อัมบับมาก็โอ้โห
โคตรโหด
คนนั้นเขาจุกยังไงวะไอ้ แจ็คโอ้แจ็ค
โอ้แจ็ค แจ็คหรือนี่
แจ็คกำลังมุ่งหน้ามาทางซี่
โอ้ย แจ็คไม่
โอ้
แจ็คก็
หูด้วย หูด้วย
เฮ้ยหูมีประโยชน์อยู่นะ
เอา
บางทีแบบเล่นตื่นๆอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ของในตำนานเลยนะนั่นน่ะ
เอ๊ะตรงนี้เปิดประตูวาร์ปไม่ได้แล้วเหรอ เฮ้ย เปิดได้
เออเมื่อกี้เหมือนเห็นแจ็คเดินไปเรือ
เอานางจะมาเรือเหรอ
เรียบร้อยโอ้โหติดโดนหมอกรอบหนึ่งโดน
เพื่อน
กูยังไม่กูยังกูยังไม่ทันเข้าเครื่องเลย
ยังไม่ได้ทันเข้าเครื่องเหมือนกัน
เราจะบอกนะ
มันมันเองมันเห็นมันเห็น
น้ำหอมจุ๊บแจ็คบนเรือคือนานมาก
นานจริงนะ
ไม่มีไทยใจไปช่วยไหม มาให้เห็นให้เห็นกูแล้ว เห็นกูสิ อ้าว เถียงยังไม่เห็นเนี่ย เก๋กับเก๋กับบนเรือจูกได้ทั้งวันกูบอก กับแจ็คด้วยนะ
ถ้า ถ้าถ้าวับหมดก็ไม่มีประโยชน์
<laughs> ไม่ เราจูกได้อยู่ แต่ถ้าว่าเอาแพทมาก็สนุกเลย เดี๋ยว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 หนูส่งไอ้นี่ให้
ถ้าแพทจุกบนเรือบอก
ส่งคลิปที่หนูเล่นนะ แล้วหนูก็ตัดต่อไว้แล้วเรียบร้อย แล้วก็แบบโคตรตลกเลย โจ๊กเกอร์ตีว่าวโคตรหลายรอบอะ แต่หนูก็ตายนะ พอแปดวิสอง แล้วเพื่อนก็ไม่มาช่วย
เลยเฟดแล้วยื้อเฟดยื้อเฟดหน่อยก็ได้นะยื้อเฟดหน่อยก็ได้นะ
ได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จ้า เดี๋ยวเราไปเปิดประตูวาร์ปไว้ให้
คุณอยากมีคนโพสต์เฟซอย่างนี้ด้วยว่าถ้าสมมติว่าเราไม่เอาตัวปั่นมา ถ้าเราจุกได้นานมันก็เคลื่อนทันอยู่ดี มันก็จริง
ลาก่อยเพื่อน อ้าว หนูโดนเห็นว่ะ กูหยุดเราไม่ใช่เหรอวะ
นะ ต้องเดินย่อง เดินย่องไม่ก็
เอาที่อย่างนี้เราไม่เห็น
ไม่ก็ ไม่ก็หยุด
พี่ ที่อย่างนี้เราไม่เห็นอีหยังว่ะ
ไม่เขาหันเขาหันหน้าจอมาไม่เจอหรือเปล่า ถ้าเขาหันหน้าจอมาเจอก็เห็นอยู่ดี
มันจะมาหาหนูหรือเปล่าวะ ใครโดนไล่อยู่ไหม
ไม่มีไม่ได้
ไอ้แจ็คนี่แม่งขี้เกียจหาเองนี่ว่ะ เอ้ยแต่ว่าโหนี่มันก็ดีนะมันสามารถไอ้ไม่ให้ไม่สามารถให้ให้คนอื่นปั่นได้
แต่มันทำให้ตัวเองเสียเวลาไปมากกว่าเดิม
ใช่ ก็เหมือนเดินไล่เฉยๆนั่นแหละไอ้สัส
เรียบร้อยจ้า อ๋อ ตาบอดเหรอ อ๋ออ๋อ พี่ พี่ไอ แก ปันอยู่หัวเรือ
เนี่ยอีกแล้วเนี่ย
อ้าว
เวลาเวลามันใช้ใช่ไหมเวลามันใช้ใช่ไหมีมันจะเดินมันจะเดินช้า
หวัดด อุ้ยม่วงเหมือนกันเลยเธอม่วงเหมือนกันเลย ไปเลยเราอยากปั่นเครื่องนี้เรารักเครื่องนี้ <laughs> ใช่เหรอวะ ตาบอดสายจุกปะเนี่ย
มันยังไม่เจอเลย
อ้าวเหรอ
เจอแล้ว เจอแล้ว
เจอแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้แบบ เอ
อย่าลืมนะว่าตาบอดมันอ่านความเคลื่อนไหวของแจ็คออกได้นะ
ใช่เห็นแล้วก็เห็นหมอกด้วย
เสร็จแล้วครับ
ก็โดนหมอก
ระดับระดับพี่ไอซ์เนี่ยนะโดนหมอกได้ไง
ตายครับผมตาบอดโดนหมอกตาย
ไม่เห็นป้ามันไม่เห็นหรือเปล่า
ฮัลโหลอ้าว
ไม่เห็นหมอกอะไรเงี้ย
ไม่เห็นเห็นเห็นแต่มันมันเห็นมันเห็นได้ได้
หนูไม่มีไทย
แต่หมอก
คนที่จะต้องไปช่วยคือ
พี่ก็ไม่มีไทย
เอ้าพี่พี่เกงหรือเปล่าเนี่ยเอ้ามันเห็นหนูอะ
ใช้ไปแล้วไทยอ่ะ
อีกแล้ว
แต่จริงนะตาบอดยุคยุคหนึ่งเครื่องนี่คือมาตรฐานนะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนู
มาตรฐาน
เดี๋ยวหนูเปิดประตูวาร์ปทิ้งให้ ทิ้งทิ้งประตูวาร์ปให้ใช่เหรอ <laughs> มันเห็นหนูอ่ะ
No.
มันเห็นหนูมันเห็นหนู
มาช่วยเลยมาช่วยเลยมาช่วยเลย
เอ้าโดนโดนหมอกหนูโดนหมอกพี่
ใช้ ใช้ไทยไปแล้วใช่ไหม
ใช้ไปแล้ว มันมีอะไรเหลือให้ใช้อีกล่ะ
ประตูเสี้ยววิ กูบอกเลยกูประตูเสี้ยววิ <laughs> เมื่อกี้เกือบโดนแล้ว
ไอ้มันกำลังไปหานอนบอร์ด
อุ๊ยลงแรงครั้งนี้เราได้เราได้สามคลิปเลยค่ะทุกคน <laughs> ลงแรงตานี้เราได้สามคลิปเลยค่ะ
ฮัลโหลใครใครปั่นใครปั่นใครปั่นอยู่ตรงนั้นอ่ะ
เอาเอาเอา
ปันยู
ไอ้เหี้ยแจ็คก็มา
เอา
ปันยู
เอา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 ไปลง YouTube หรืออะไรหรือลง TikTok
เอ่อ YouTube
มา
ช่องช่องอะไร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 จะได้
เดี๋ยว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 หนูเอาให้ดูแป๊บนึง
เย่เราจะได้ติดตามช่องแล้วเราจะเป็น
เดี๋ยวจะมีคน
เฮ้ยโดนเฉย เขาง้างตีนะฮะท่านผู้ชม
บอกก่อนว่าหัดตัดนะครับหัดตัด ก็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 ใส่
ก็ตัดดีนะดูแล้วดูดูแล้ว
อ๋ออ๋อเหรออ้าวดูแล้วด้วยเหรอพี่ดูแล้วด้วยเหรอ
พอพอ พอดีพอดีว่าเราไปเข้ารหัสเฟซน้ำมาแล้วเราก็ไปเก็บมานะ
อ๋อ เอ๊ะ ทำไมมันรู้สึกแปลกๆมึงมาตอนไหนเนี่ย
อย่าลากมาหัวเรือนะอย่ามามาท้ายเรือท้ายเรือนะประตูอย่าลากมานะ
โอ้สตันไม่ทัน
ไอ้ไอ้ส่งไอ้ไอ้ส่งเครื่องให้ดูหน่อยไอ้ไอ้ส่งเครื่องให้ดูหน่อย โอ้ยไอ้ไวกว่า งั้นเดี๋ยวรอหน้าประตูแล้วกัน
แต่ถ้าลบเองก็ต้องไปช่วยอยู่ดีนะ
จุกอยู่จุกอยู่
<laughs> ได้
เออ ตาย
เจ็บมาก
จุดไม่ทันด้วยเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
ไม่ทันไม่ทัน
เฮ้ย เออ
อ้าว
นะนะ
ขอโทษขอโทษทีขอโทษทีมันมันมัน
<laughs> มีคนฆ่าดิฉันค่ะ มีคนฆ่าค่ะ เขาจุดปีศาจน่า
ขอโทษ
งั้นตอนนี้ก็
กลัวมาก
ครับ
คือออกตอนนี้คือออกได้ออกเลย
ออกได้ออกเลย ออกไปเลย
ใช่
ออกไปเลย ออกไปเลย เขาไปหาน้องบอดแล้วอะ
ใช่เหรอ
อ๋อไม่ไม่ไม่เขากลับมาเขากลับมาไปเลยจ้า
ไม่
ไปเลย เก๋มาเรียกสาวคนนี้
ขอโทษทีนะพอดีว่ามันมันไม่ได้ตั้งใจ
<laughs> ไม่เป็นไร
ไม่ละไม่หรอกเครื่องเครื่องกระตุกเครื่องเครื่องเราเครื่องเรากระตุกด้วยแหละมันทำให้เป็นอย่างนั้น
เราไม่ซีเรียสเราไม่ซีเรียส ไม่ซีเรียสจ้ะไปเลย
โอเค จบตานี้เอ้ยตาหน้าคือตาสุดท้ายแรงคือตาสุดท้ายตาหน้า
เราแปะเราแปะติ๊กเกอร์เล่นแบบ
ไอ้แจ็คมาแล้วไอ้แจ็คมาแล้วไอ้ไอ้ไอ้แจ็ค
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า
ไอ้แจ็คไอ้แจ็คไอ้แจ็ค
ไอ้ฉันบอกให้ได้นะ
นางยังจะใช้หูอีกเหรอวะ
ฉันบอก ฉันบอกให้ได้นะ เอาไม่เห็นเอาไม่เห็น
ก็เห็นว่า ก็เห็น